ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ 7 บาปเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นอัปเดต collabo นะครับผมสำหรับ 7 บาป collab กับ Tower of God นะครับก็เพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่อัปเดตแรกเลยแล้วกันนะ ก็เหมือนเดิมผมจะใส่เวลาที่อัปเดตไว้นะครับผมจะขึ้นเวลาให้เหมือนเดิมเนาะ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปที่อัปเดตแรกกันเลยแล้วกันนะครับ ครับสำหรับอัปเดตแรกก็จะเป็นตัวละครใหม่นั่นเองกับสุ่มคัดสรร ลิ้นพันสุ่มคัดสรรนะครับ collabo return ก็จะมีเจ้าหญิงเพลิงแดงนะครับยอนอีฮาวาเนี่ยเป็นตัวใหม่ แล้วก็จิตวิญญาณเสรี อูเลตมาชิโนนะครับ ก็ 600 เนาะแล้วก็มีตัวเก่านะ ก็อยู่ในตู้ด้วย ทีนี้เรามาเริ่มกันที่อูเลตมาชิโนกันก่อนนะครับสำหรับ เอกลักษณ์ของเขานะครับปีกที่ฝันถึงอิสรภาพ passive ยาวเป็นหางว่าวเลย เพิ่ม stat ทั้งหมดของตนเองเนี่ย5%ต่ออัศวินผู้พ้องที่เข้าร่วมต่อสู้1คนนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยมอบเอฟเฟกต์โยโย่แก่ตนเอง1 turn เนาะ ก็จะเหมือนกับ อาเบโดนะสำหรับ มาชิโน่นะครับ แล้วก็เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยมอบพลังแห่งผู้พิชิตแก่ตนเอง และมอบเอฟเฟกต์ เขตแดนน้ำศักดิ์สิทธิ์แก่อัศวินพวกพ้องเป็นเวลา2 turn นะครับ พลังแห่งผู้พิชิตนะครับ ความสามารถด้านโจมตีบวก 30 แล้วก็ damage ที่สร้างจากการโจมตีเดี่ยวเนี่ยบวก 30%ส่วนเขตแดนน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสร้างม่านป้องกัน 300%นะครับ จากพลังโจมตีของตนเองเมื่อเริ่มต่อสู้ แล้วก็ลบ damage ที่ได้รับเนี่ย 80%นะ อันนี้ก็เอามากันทีมปีศาจของดัตโดยเฉพาะนะครับ เวลายิง damage เนาะผมไม่รู้ว่าช่วยได้ไหมนะเดี๋ยวต้องไปลองกันถ้าเปิดได้สำหรับมาชิโน แล้วก็ เมื่อเริ่ม turn ผู้พ้องเนี่ยลด damage ที่ตนเองได้รับนะครับ 20%ต่อเอฟเฟกต์เขตแดนน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่หายไป 1 อันเป็นเวลา 2 turn ทับซ้อนได้ 4 ครั้งนะครับผม อันนี้ยังไม่แน่ใจนะว่า ทุกๆ ครั้งที่เริ่ม turn เนี่ยเมื่อครบ 4 turn เนี่ย อูเลตมาชิโน่เนี่ยมันจะได้ buff ทุกๆ turn หรือเปล่าเนาะที่เริ่ม turn อันนี้เดี๋ยว ถ้าเปิดได้นะครับเดี๋ยวค่อยไปลองกันเนาะต่อมานะครับหากตนเองรอดชีวิตโดยเหลือพลังต่ำกว่า 50% จะถอดเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดที่ติดตนเองแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตจนเต็ม แล้วก็มอบเอฟเฟกต์อมตะแก่ตนเองเป็นเวลา1 turn รวมถึงมอบผู้ปกครองหอคอยเป็นเวลา2 turn จำนวน1ครั้งนะครับอมตะก็คือคุ้มกันเอฟเฟกต์ทั้งหมดเนาะ แล้วก็ผู้ปกครองหอคอยเนี่ย damage ที่สร้างจากการโจมตีเป้าเดี่ยวบวก 100% แล้วก็อัตรา critical บวก 50% นะครับ ก็ถือเป็นตัวแท้งที่ ต้องใช้เวลาในการยืด turn นิดนึงนะครับ นะก็ 4 ครั้งลด damage ที่ได้รับเนี่ย 4 2 80% นะครับคูณเลขผิดนะ <laughs> ก็ถ้าอยู่ครบ4 turn เนี่ยก็ damage ที่ได้รับก็ลด 80% ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะกันดัดได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ต้องไปรอดูกันในเกมพวกนี้นะครับ สำหรับ skill แรกของอูเลตมาชิโน่นะครับ Violet Ray นะสร้าง damage เนี่ย 500%แก่ศัตรู1รายนะครับแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ ผ่าเวหานะในส่วนของผ่าเวหาเนี่ยเมื่อใช้ skill พลังโจมตีของตนเองเนี่ย บวก 50% นะครับเพิ่ม damage critical 2เท่านะครับต่อมาเป็น skill debuff นะครับ Blue at the End เนาะลดความสามารถด้านป้องกันของศัตรู1ราย 50% เป็นเวลา3 turn นะครับแล้วก็สร้าง damage 300%ของพลังโจมตี รวมถึงมีเอฟเฟกต์ระเบิดรุนแรงนะครับในส่วนของเอฟเฟกต์ระเบิดรุนแรงเนี่ย เพิ่ม damage critical 2เท่าแล้วก็เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์ debuff เนี่ย damage ที่สร้างบวก 50 ก็ถือว่าโอเคนะครับ ทีนี้ ulti นะครับหมัดกอก้อนนะครับ มอบเอฟเฟกต์เพิ่ม stat ทั้งหมด 30% แก่ตนเองเป็นเวลา2 turn แล้วก็ มอบเอฟเฟกต์เขตแดนน้ำศักดิ์สิทธิ์แก่อัศวินพวกพ้องเป็นเวลา2 turn นะครับ แล้วก็ เสียงหาย แล้วก็สร้าง damage 525% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดเขตแดนน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสร้างบ้านป้องกันนะครับ 300% แล้วก็ damage ที่ได้รับเนี่ยลบ 80 ก็คือถ้าเกิดรี ulti ไวก็มีโลตลอดเนาะแต่คิดว่าไม่น่าได้ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับก็เลเวล1ก็จะอยู่ที่ 5% เนาะเพิ่ม stat แล้วก็พลังโจมตี 350% นะครับ ในส่วนของ อย่างอื่นก็ไม่มีเปลี่ยนนะครับสำหรับเขตแดนน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะต่อมานะครับกับเจ้าหญิงเพลิงแดงยอนอีฮาวานะ อัตลักษณ์ผู้ใช้เพลิงนะ มาเอ็ดคาโน เพิ่ม stat พื้นฐานของตัวเองเนี่ย 5% ต่ออัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ที่เข้าร่วมต่อสู้1คน โอเค อูเลสนี่ไปได้หลายตัวนะครับแต่ว่า สำหรับ ยอนอีฮาวาเนี่ย ไปได้แค่มนุษย์เนาะ เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยมอบโล่ลุกโชน แก่ตนเองนะครับโล่ลุกโชนเนี่ยพลังชีวิตของตนเองจะไม่ลดต่ำกว่า1สะท้อน damage ที่ได้รับอีก 50% นะครับกรณีได้รับ damage จากการใช้ skill ของ ศัตรูใน turn ศัตรู4ครั้งจะถอนเอฟเฟกต์ถ้าตัวนี้โดนตี4ครั้งเนี่ยก็คือเอฟเฟกต์ โล่ลุกโชนก็จะหายไปเนาะโอเค ก็ถือว่าแก้ทางไม่ยากนะครับสำหรับโล่ลุกโชน แล้วก็เมื่อจบ turn ศัตรูเนี่ยแล้วก็เริ่ม turn พวกพ้องจะมอบเปลวเพลิงแห่งตระกูล1อันแก่พวกพ้องทั้งหมดในสนามรบซับซ้อนได้2ครั้งนะครับเปลวเพลิงแห่งตระกูลเมื่อจบ turn พวกพ้องเนี่ยจะลดพลังชีวิตของเป้าหมาย 5% จากพลังชีวิตที่เหลือ หลังจากตนเองใช้ skill เนี่ยจะถอนเปลวเพลิงแห่งตระกูลทั้งหมดที่ติด อัศวินทั้งหมดแล้วก็เพิ่ม damage ที่ตนเองสร้างแล้วก็ damage critical เนี่ย 10% ต่อเปลวเพลิงแห่งตระกูลที่ถอน1อันนะครับเพิ่มสูงสุด 240% stat ละ10ใช่ไหมโอ้นานอยู่นะ คือฝ่ายไอตัวพวกนี้เนี่ยฝ่ายจะเก่งนี่มันยื้อกันนานอยู่นะ มาถึง skill นะครับ Scorching Path นะครับผม สร้าง damage 500% ของพลังโจมตีนะครับแก่ศัตรู1รายพร้อมทั้งเอฟเฟกต์เปลวไฟ เพิ่ม อัตรา critical 2เท่าเพิ่มเจาะเกราะ2เท่า damage ที่สร้างบวก30แล้วก็ต่อเอฟเฟกต์เผาไหม้ที่ติดเป้าหมาย1อัน โอเคก็คือ1อันบวก30เล่นคู่กับเคียวได้เลยนะถ้าเกิดKing of Fighter rerun เมื่อไหร่ เพราะว่า stat เคียวไม่ได้โดนปรับทีเนาะ ต่อไป skill 2นะครับ Blooming Flare นะสร้าง damage 300% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับพร้อมทั้งเอฟเฟกต์เปลวเพลิงเนาะ เมื่อใช้ skill เนี่ยสร้าง damage ที่สร้างเนี่ยเพิ่ม 1.5% นะครับแล้วก็อัตรา critical บวก 2% ต่อพลังชีวิตที่ลดลง 1% ก็คือประจันบานที่อัปเกรดใหม่ <laughs> โอเคนะก็เป็นประจันบานที่เพิ่มคีนะครับต่อไป ulti นะครับ Raging Fight สร้าง damage 400% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมด มีเอฟเฟกต์เปลวไฟนะครับแล้วก็มอบเอฟเฟกต์เผาไหม้7อันเป็นเวลา4 turn นะครับ เผาไหม้เนี่ยปริมาณ damage ที่เป้าหมายได้รับเนี่ยบวก10ทับซ้อนได้เนาะ ก็จะตี ulti นี่ ประมาณ ulti 3เนี่ยโอเคละสำหรับ ยอนอีฮาวาเนาะคือจากการที่อ่าน skill เนี่ยไอ อูเลตมาชิโน่เนี่ยมันก็ดูดีนะครับแต่ว่ามันหลาย turn เนาะ2ตัวใหม่เนี่ยมันเล่นเน้นหลาย turn ไปหน่อยแต่ถ้าเกิดเอาไปลงโหมดอื่นน่าจะโอเคคิดว่านะครับ สำหรับอูเลตมาชิโน่นะส่วนยอนอีฮาวานี่ Arena Hero น่าจะใช้ได้แล้วก็ Chaos รอบหน้าๆน่าจะใช้ได้นะครับนะ คือผมมองว่าถ้ามีอูเลตมาชิโน่ก็คุ้มละนะครับนะตอนนี้ตัวที่มีโล่เนี่ยคุ้มนะเพราะว่าเอาไว้กันไอ้พวกทีมปีศาจที่พกดัดมาด้วยนะจะได้ไม่โดนยิง damage กันก็เอาไว้เล่นคู่กับบัน LR เนาะสำหรับอูเรตมาชิโน่นะครับ ส่วน ยอนอีฮาวานี่ อยากให้เป็น support ได้ดีกว่านี้นะสำหรับมนุษย์นะเพราะว่าอันนี้มันบวกแค่ตัวเองเป็นสาย damage ที่ ต้องลองดูนะว่าแรงไม่แรงยังไงถ้าเปิดได้นะครับต่อมาตัวละครในตู้นะเรียกว่า แน่ ผิดหวังสุดๆสำหรับตัวละครในตู้นะครับนอกจากไอ้พวกตัว Tower of God เนี่ยแล้วก็ <laughs> คือตู้มันก็ไม่ คือแทบจะไม่มีใครจะเปิดอยู่แล้วยัง คือแล้วเขาใส่มาแต่ละตัวเนี่ยคือโอ้โห อ่ะมีซีเกิร์ตเขียวอ่ะโอเคหน่อยนะครับนะใส่ไปแผงหลังอ่ะโอเคนะใส่ได้ทั้งปีศาจแล้วก็ มนุษย์นะครับนอกนั้นก็ ผู้เล่นใหม่ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าก็ตู้นี้ก็ ต่อมานะครับกับคอนเทนต์ใหม่เป็นร้านค้าเหรียญ7บาป X Tower of God นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่31เนี่ยจนถึงวันที่21เดือน2นะครับผม ก็สามารถใช้เหรียญ ตัวละครซ้ำนะครับสำหรับผู้เล่นเก่าเนาะ3ชิ้นเนี่ยแลกได้1ตัวนะครับผม นะใครไม่ต้องการตัวไหนก็ไปแลกตัวใหม่นะครับนะเผื่อเปิดได้ซ้ำเยอะๆนะครับต่อมานะครับวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับของอูเลตมาชิโนแล้วก็อียอนฮาวานะ สำหรับอูเลตมาชิโนเนี่ยเพิ่มอัตรา critical ของตนเอง 50% ต่ออัศวิน ในสนามรบที่เสียชีวิต1คนสำหรับยอนอีฮวาเนี่ยเมื่อจบ turn ศัตรูและเริ่ม turn ผู้พ้องเนี่ยมอบเอฟเฟกต์เผาไหม้1อันแก่ศัตรูทั้งหมดเวลา4 turn นะครับเพิ่ม damage ที่ตนเองสร้าง 3% แล้วก็ลด damage ที่ได้รับ 3% ต่อเอฟเฟกต์เผาไหม้ที่ติดศัตรูทั้งหมด1อันปรับได้สูงสุด 30% นะครับ ก็ถ้าเอาไปเล่นคู่กับฮายูริน่าจะ ลด damage ได้สูงสุด 60% เลยนะ ก็เยอะอยู่นะครับติดอย่างเดียวที่พลังโจมตีมันน้อยครับเริ่มทีหลังก็อาจจะเสียเปรียบนิดนึง นะ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นแพ็กเกจเติมเงินของ Tower of God นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ เราจะข้ามแพ็กเกจเติมเงินต่างๆไปนะครับ ส่วนใครที่อยากสนับสนุนตัวเกมก็สามารถไปจับจ่ายใช้สอยกันได้ในวันพรุ่งนี้เนาะต่อมาเป็นกิจกรรมเช็คชื่อนะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 จนถึงวันที่ 20 เดือน 2 30 ตัว แล้วก็เพชรอีก 70 เม็ดนะครับผม ก็รวมแล้วก็คือ100นะ ก็ดีนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากใช้เพชรก็เปิดเล่นๆ ใครจะข้ามก็เอาตั๋วไปเปิดเล่นๆ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าออกก็ถือว่าดีมากๆนะ ต่อมานะครับเป็นกิจกรรมนะภารกิจนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 จนถึงวันที่ 20 เดือน 2 นะครับผมรางวัล final เนี่ยเป็น จูไวโอเลต้าจำชื่อไม่ได้แล้วพี่จูเราเนี่ยดีนะครับ อันนี้ผู้เล่นใหม่ควรจะหาพี่จูไว้นะเพราะว่าพี่จูเนี่ยเป็นสาย PVE นะครับนอกจากพี่จูแล้วเนี่ยควรจะทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของพี่จูด้วยนะครับนะ อันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะแนะนำให้หาติด ID ไว้นะ เริ่มแรกเนี่ยสุ่มอัศวิน 3 ครั้งนะครับแล้วก็เคลียร์หอคอยฝึกฝน 10 ชั้น หมุนรูเล็ต20 แล้วก็เคลียร์ศึกทำลายล้างเนี่ย3ครั้ง เสริมอุปกรณ์อีก 5 ครั้งนะครับก็ได้ตั๋วเพิ่มอีก 10 ใบ นะครับก็รวมเป็น 40 ใบเนาะ เปิดได้ 4 ครั้งนะถ้าออก2ตัวเลยเนี่ยถือว่าดีนะครับนะคือผมก็อยากได้นะ2ตัวนั้นเลย แล้วก็จบไม่ต้องเปิดเพชร เก็บเพชรไว้เปิดตัวเฟสที่จะมาในเดือนหน้าดีกว่าต่อมาเป็นกิจกรรม Roulette Return นะครับสำหรับ 7 บาป X Tower of God นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 จนถึงวันที่ 20 ส่วนไอเทมที่ใช้เนี่ยรับได้สูงสุดวันละ 30 ชิ้นนะครับหาได้จาก stage หลัก stage ฟรีต่างๆเนาะหอคอยโซกาเลสแล้วก็ไอเทมซื้อเนี่ย ใช้เหรียญทองซื้อได้วันละ1ครั้งนะครับผม ของรางวัลก็จะมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ skin ของจูไวโอเลตนะครับผม นะก็มีตัวแล้วก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมเพื่อหา skin ให้พี่จูกันด้วยนะครับนะแล้วก็ผู้เล่นใหม่ก็ มี เขาเรียกอะไรอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับที่หาได้เฉพาะในกิจกรรมนะ หลังจาก collabo รอบหน้ามาเนี่ยไอ้พวกนี้ก็จะหายไปยังไงก็รีบทำกันด้วยนะครับต่อไปนะครับกิจกรรมหอคอยแห่งการฝึกฝนกิจกรรม Return 7บาป X Tower of God นะครับคิดถึงมากเลยสำหรับ ไอ้หอคอยแห่งการฝึกฝนเนี่ยตั้งแต่เอาออกไปเนี่ยนะครับยังไม่มีอะไรมาแทนเลยนะ ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 จนถึงวันที่ 20 นะครับสำหรับ หอคอยนะของรางวัลก็เยอะใช้ได้นะครับยังไงก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะแยกเป็น 3 หอคอยได้แก่ ก็คือตามสีนะฮะสีแดงฟ้าเขียวเนาะต่อไปนะครับกล่องสมบัติเซอร์ไพรส์ของ Hawk Return 7บาปX Tower of God นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่31 เดือน 1 จนถึงวันที่ 6 เดือน 2 นะครับใครดวงดีเนี่ยก็อาจจะเปิดได้เพชรนะซึ่งผมคิดว่าผมไม่น่าจะดวงดีจนเปิดได้นะครับแต่ยังไงก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับทุกวันเนาะรางวัลนะครับสูงสุดใน10 เพชรนะครับผมสำหรับกล่องพิเศษเนาะกล่องทั่วไปนี้ก็ ได้ของอัปเกรดปกตินะครับต่อมาเป็น skin ของตัวละครใหม่นะครับผม อันนี้เติมซื้ออย่างเดียวนะครับไม่มีแยกขายเป็นเพชรเนาะเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 จนถึงวันที่ 21 เดือน 2 นะครับอยู่กันยาวๆ 1 เดือนนะครับสำหรับ skin ของ Tower of God นะต่อไปเป็นกิจกรรมเพชร Payback นะครับผม เริ่มตั้งแต่วันที่ 31 จนถึงวันที่ 20 เดือน 2 นะครับก็คือใช้เพชรแล้วก็รับของคือจริงๆผมแนะนำว่าถ้าเกิดไม่ได้งบเยอะเนี่ยใช้แค่ เปิดแค่1การันตีก็พอละนะครับไม่ต้องไปถึง900หรอกนะครับผม สำหรับใครที่งบไม่เยอะนะ อีกอันนึงนะครับก็คือกิจกรรม อัศวินเช็คชื่อนะครับผมอันนี้สำหรับใครที่ <laughs> อยากจะได้ตัวละครนะครับก็เป็นอีเวนต์นะก็จะมี ยอนอีฮาวากับ อูเลตมาชิโน่นะครับ2ตัวนะ ก็สามารถไปเปลี่ยนกันได้นะครับในหน้าโรงเตี๊ยมต่อมานะครับเป็นฮอกพาร์คกิจกรรมนะครับผม ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่31จนถึงวันที่27เดือน2นะ ก็รอบนี้ skin ใหม่เป็นของ ลืมชื่อละ ชื่ออะไรนะ ผมนึกชื่อไม่ออกอ่ะมันชื่ออะไรอ่ะ เอาเป็นว่านาเซียนนะครับนึกออกพอดีนะครับแล้วเมื่อไหร่เอ็ดคาโนผมจะมานะนานแล้วนะเอ็ดคานอยไม่มีเลยนะไอ้ skin ฮอกพาร์ทเนี่ยต่อมาเป็นกิจกรรมแจกเพชรฟรีในหอคอยโซกาเลสนะครับผม นะทำภารกิจครบก็รับไปเลย2เม็ดนะครับผมสำหรับการฝึกอัศวินศักดิ์สิทธิ์เลโอเนสนะยังไงก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับต่อมาเป็นอัปเดตระบบนะครับผมปรับปรุงเกี่ยวกับการเปลี่ยนทีมโรงเตี๊ยมนั่นเองนะครับก็คือ ใครที่เปลี่ยนใช้โรงเตี๊ยมไหนมันสะดวกกว่านะครับคือบางทีเล่นเนื้อเรื่องไปมันก็จะเปลี่ยนกลับไปเนื้อเรื่องที่เราอยู่เนาะอันนี้สามารถล็อกได้แล้วนะครับผมต่อมาเป็นปรับปรุงการแสดงไอคอนกิจกรรม PVP นะครับผมปรับเปลี่ยนให้แสดงทั้งชื่อและไอคอนคอนเทนต์กิจกรรม โอเคก็ถือว่าดีนะครับเวลาเห็นเนี่ยมันจะได้ดูง่ายว่าตอนนี้ PVP เนี่ยมีกิจกรรมอะไรอยู่นะปกติมันก็ขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับมาก่อนนะต่อไปปรับปรุงฟังก์ชันเปลี่ยนความสามารถ Chaos แห่งกลุ่มดาวนั่นเองนะครับผม นำหน้าต่าง Pop up เมื่อเปลี่ยน stat ของ Mana Stone ใน Chaos กลุ่มดาวออกและปรับใช้อัตโนมัติค่า stat ที่เปลี่ยนไป อันนี้ผมถือว่าดีนะเพราะว่า มันค่อนข้างยุ่งยากนะถ้าเกิดเผลอกดผิดอ่ะ เพราะว่า เรา re stat แล้วถ้าเกิด stat มันไม่ดีมันก็จะถามแค่ว่า จะเปลี่ยนหรือว่าไม่เอานั่นเองคือถ้าเกิดดูผิดเนี่ยเราก็กดเปลี่ยนนะครับอันนี้ถือว่าดีแล้วนะสามารถใช้เป็น เรากดเล่นๆได้เลยนะครับคือถ้า stat มัน เหนือมากกว่าเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็เพิ่มเข้าไปแต่ถ้าแล้วเราเปิดกดอีกทีเนี่ยมันก็ยังค่า stat ที่มากที่สุดที่เราเกิด กดได้อยู่เนาะอันนี้ถือว่าดี ต่อมาเป็นเพิ่มฟังก์ชันดวงตาปีศาจแห่งบารอนะครับผม เพิ่มข้อมูลอัศวินประสานของอัศวินแต่ละคนในหน้าต่าง pop-up ที่ปรากฏขึ้นเมื่อแตะที่ debuff ที่ buff และ debuff ของพวกพ้องและศัตรูในระหว่างต่อสู้นะครับ เพิ่มข้อมูล stat พื้นฐานพลังโจมตีพลังป้องกันพลังชีวิตของอัศวินแต่ละคนที่ด้านบนสุดของหน้ารายละเอียด buff และ debuff โอเคนะครับก็จะขึ้นแบบนี้ถือว่า ค่อนข้างมีประโยชน์นะ ต่อมาเป็นแก้ไขบั๊กนะครับปัญหาความเร็วต่อสู้ที่ตั้งค่าไว้ใน stage ฟรีถูกปรับใช้ในศึกกระชับมิตรด้วยเช่นกัน ปัญหา cooldown พรสวรรค์แห่งแสงอรุณนะครับของ ดัตเบดเนี่ยไม่ปรับใช้งานบางสถานการณ์แล้วก็ปัญหาหน้าจอเกมไม่แสดงผลตามปกติเป็นบางช่วงเมื่อลงทะเบียน costume ทั้งหมดนะ แล้วก็ปรับ stat นะครับสำหรับ พวกตัวละครเก่าใน Tower of God นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเพิ่ม costume ของ ดัตเบดสำหรับ SSR ลงในร้านค้าเพชรเนาะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละนะครับ นอกจากเปลี่ยนอัศวิน season ของ Arena Hero เป็นตัวใหม่อย่างยอนอีฮาวาแล้วก็อูเลตมาชิโนนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดตของวันพรุ่งนี้นะครับผม ใครที่ จะเปิดหรือไม่เปิดไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เนาะคิดเห็นยังไงนะครับส่วนตัวเราผมมองว่าอูเลตมาชิโน่โอเคอยู่นะครับอาจจะ ได้ใช้ยาวนะครับถ้ามีมนุษย์ใหม่มาหรือว่า อาร์เธอร์ร่างใหม่มาอย่างเงี้ยยังไงก็เล่นกับมนุษย์อยู่ละอูเลตมาชิโน่มันเป็นตัวที่เพิ่มโล่ให้ทีมได้ด้วยเนี่ยเปิดมาได้โล่เนี่ยถือว่าดีนะครับน่าจะได้ใช้ยาวอยู่นะครับอาจจะตก meta เร็วหรือช้านี่ก็แล้วแต่ว่าเขาส่งตัวอะไรมาเนาะแต่ว่าคิดว่าพอมนุษย์ใหม่มาเนี่ยโอเลตมาชิโน่น่าจะกลับมาอยู่นะครับ น่าเสียดายอย่างหนึ่งที่มันไม่มี LR ผู้สา rerun ทั้งทีเนาะน่าจะต้องรอ rerun รอบ 3 ถึงจะได้ LR กันวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อัปเดตของเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ